กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Biw เกมเมอร์นะครับในวันนี้ เราจะมาเล่นเกม เอ เอฟ Special Force Net นะครับ นี้เราก็จะมา กับคุณอะไรนะ พี่ผมด้วยแหละนะ เขาเขาหน้าตาเขาเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบแต่ ให้ กระตุกสมัติ เงินนะครับ นะฮะ <coughs> โอ้ยโทษโทษโทษ นะครับจะขึ้นหัว เวลาก็ต้องไปเล่นบัคแล้วนะฮะเล่นบัคแล้วนะ เอามาครับจะเป็นละยืนรออะไรล่ะครับมาครับ เอ้าใช้ใช้อะไรเนี่ยครับโอ้ไม่ดีเลยนะครับ มีคนทำไมครับพี่ว้า เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเลยพี่โอ้ เอางอนเอาเลยยิงผมทำไมอะฮะ ยิงทำไมไม่ดีเอายิงไว้ทำไม อ่า อย่างนี้จะมีเรื่องฮะอ่า ผมล็อกใช่ไหมครับ ล็อกก็ต้องเจอกับล็อก นะครับ ล็อกนะฮะ ว่าผมล็อกนะฮะล็อกที่ไหนมาดูกันครับ ยับคุณล็อกคุณล็อกครับ อืมอะไรนะ มีคนบอกว่าอยากเล่นด้วยนะ นะครับ นะครับบอกก่อน นี่นะครับคนนี้ น่าจะเป็นอายุสักประมาณเก้าสิบปีนะฮะ ไปกับการ ได้ไหม ผมยึดเพชร ก็แล้วแต่ <laughs> ก็แล้วแต่ครับ เขาอยากเป็นก็เป็นอยากเป็นก็ไม่เป็นนะ อืม ครับเข้ามา เขาไม่ได้นะผมล็อกห้องไว้นะ นะ Oh my god เย็บ เอ้ยโทษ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  นี่ครับเดี๋ยวไม่ได้มันฆ่าผม มันฆ่าผม มันฆ่ากู เวลาเล่นเวลาเล่น ไม่ตั้งใจยิงนะฮะมันมันก็ยิงผม ไม่ตั้งใจนะฮะ บอกไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจทำไม่ยิงผม ยิงผมทำไม อี ยิงผมทำไมผมต้องฆ่าคุณไปนรก นะฮะ เขาบอกว่าพี่เล่นอยู่เลิกเล่นไอ้สัตว์ พ่องเหรอ ไม่อยากด่าแล้วแม่งอดไม่ได้นะ บอกไม่ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจยิงไง ถ้าพี่เขาดูอยู่ตอนนี้ก็ ขอปรับปรุงใหม่นะนิสัยนะฮะ อย่าตีผมผมแค่ไม่ได้ตั้งใจผมไปปรับ ปืนยิงเองนะเข้าใจเข้าใจนะ เนี่ยที่เขาเป็นอย่างนี้แหละนะ เออ เป็นอย่างนี้แหละ อืม เออก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ บายบาย นะครับ